สบายดีพี่น้อง กับสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เรื่องก็มีอยู่ว่า
พ่อชื่อป๋องบ่
เพิ่นอยู่ไทยเนาะ เพิ่นอยากให้ตามหาน้องสาวเพิ่นเนาะ
เจ้าชื่อป๋องบ่ หรือชื่อกุ้ง อ๋อ พ่อป๋องนั่นไปอยู่ เป็นคนลาว อยู่ มีเมียครอบครัวอยู่ไทยบ่ครับ
18 ปีพุ้นแหม
โอ้
ม.3 มัน 20 กว่าปีแล้ว บ่ทันได้ไป
โอ้ ไปทำงานอยู่ไทยแหละ มีครอบครัวอยู่ไทยบ่ครับ
เออ อยู่จังหวัดชัยภูมิ
อ๋อ อยู่ชัยภูมิบ่ครับตอนนี้
เออ อยู่ชัยภูมิ
พ่อปี พ.ศ. ไหนครับ พ.ศ. ไหน
โอ้ มันจำบ่ได้แล้วมัน 20 ช่วงเขา ลูกก็ 3 ขวบหมดแล้ว
โอ้ ครับ ครับ น้องของพ่อ น้องพ่อป๋องนั่น อยู่ลาวนี่ อยู่ท่าคำเลียงนี่ สองคนเนาะ อาหนิงกับอาอึ่งเนาะ
เออ มันมีพี่น้องหลายอยู่ดอก แต่ว่าตัวหลักไว้ก่อนนะ
อ๋อ โดย โดย โดย
เออ อันเจ้าถ้าไป คือหน้าตลาดเด้อ หน้าตลาดจะอยู่อยู่ขวามือ
ครับ ครับผม
นับจาก บัดนี้นับจากอัน คือว่าวัดท่าคำเลียงนี่คืออันหนึ่ง ทางขวามือนี่นับหนึ่ง สอง สาม นี่แม่นโลด
โอ้ ครับ
ถ้าเขาไปวัดท่าคำเลียงเนี่ย เขารู้จักหมด มีแต่พี่น้องเนอะ
พ่อป๋องเนาะ บอกกับพ่อป๋องเนาะ
เออ เออ
โดย โดย นั่นแหละครับ แล้วมื้ออื่นเดี๋ยวบ่าวหา เดี๋ยวไก่หามีเวลา เดี๋ยวไก่สิหาคนไปนำ แล้วก็สิไปถามเนาะ เดี๋ยวโทรคุยกับเจ้าเด้อ
แล้วอยู่ห่างจากบ้านพ่อจักโลน่ะ
ตอนนี้อยู่ห่างจากบ้านหาน้ำไกลบ่
บ่ไกลครับ บ่ไกลครับ บ่ไกล ประมาณ อยู่ปากซองนี่ ผมอยู่ปากซองนี่ครับ
โอ้ย ใกล้กันเนาะ ปากซองนี่
ครับ ครับ
แต่มีน้าอยู่บ้านโชคชัยนั่นเด้อ แต่ว่ามัน เราก็สิบ่เข้าใจไปหายืมนะ
โดย โดย ครับ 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 ผมอยู่ปากซองเนี่ย ผมมามีครอบครัวอยู่ปากซอง มีเมียอยู่ปากซองครับ บ้านเกิดผมมันอยู่ที่สว่างนำวงพุ้นแหละครับ
โอ้ ไกลอยู่ซะนะ
ครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ปากซองนี่แหละครับ หลังตลาดนี่ครับ
โอ้ คิดว่าอยู่ไกล คิดว่าอยู่สะหวันนะเขต โอ้ ปากซองมันก็ประมาณ จากหาน้ำมาก็ประมาณ 10 กิโลเท่านั้นวะ
บ่ฮอดหรอกครับ ประมาณ 5-6 กิโลนี่ครับ
เออ ประมาณ 5-6 กิโลนี่นะ
ครับ
เออ แต่ก่อนก็ย่างไป
ครับผม ว่าไงเมื่อกี้นี่บุญท่าคำเลียงเด้ครับ เมื่อกี้นี่นะ ฮัลโหล เอ้า เอ้า สวัสดีครับพี่น้อง เนี่ยตัดสายไป ไปแล้วบัดนี้ อ๋อ พี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่น แต่สิให้ไปตามหาอันน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นไปอยู่ไทยเนาะ มีครอบครัวใหม่เนาะ อยู่ไชยภูมิพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณ 20 กว่าปีแหละ เพิ่นจำบ่ได้เนาะ ไปตั้งแต่ พ.ศ. ใดเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ เพราะว่าตอนนี้อะลูกเพิ่นเนาะ ลูกเพิ่นก็อายุ 23 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่ไทยนะ อันนี้งาเอิงเนาะ ຊື່น้องเพิ่นเนาะ เพิ่นจะติดต่อหาเนาะ ทางบ้าน ทางญาติพี่น้องเพิ่นเนาะ จั่งใดก็ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ เผื่อไปฮอดไปถึงเนาะ ญาติพี่น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้เพิ่นเป็นหยังเนาะ สายหลุดไปแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่ไก่คือสิได้หาคนไปนำเนาะ แล้วก็สิเอา เฮ็ดแนวว่าน่ะ สิได้ถ่ายคลิปนำวะ โทรศัพท์นำวะ เอาโทรศัพท์เจ้าไปแล้วเครื่องหนึ่ง สิได้ถ่ายคลิป ตัวนี้สิโทรได้ โทรคุยกันเด้
ไปมื้อนี้ก็บ่ไป
ไปมื้อนี้บ่ นี่ โอ้ย บ่แม่น อันนะ ดาวเรืองเพิ่นจะไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คันแม่นมีรถใหญ่สิไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิเอาดาวเรืองไปนำ แต่มื้อนี้ไก่คือสิบ่ได้ไปแล้วพี่น้อง สิไปมื้ออื่นพู้นแหละ มื้ออื่นนี่สิเอาหมู่ไปนำ มื้ออื่นนี่สิให้ซัมมี่ไปนำดอก ให้ซัมมี่ไปเป็นมือกล้องให้ คันบ่ไปตัดคอซัมมี่ถิ่มโลดพี่น้องเอ้ย ตัดบ่ลีนำ ตัดคอบ่ลีนำ นี่ ตัดคอเด็กน้อยสองคนนี่นำนี่ เด็กน้อยนี่ นี่โตนี่ นี่
สบายดีนะ ไว้เป็นการตัดคอหน่อยไว้
สบายดีบ่ดิ ซัมมี่ สบายดีแล้ว
มาหาป้าอยู่ไหมคะ มา
เฮ้ย พี่เจ้า เฮ้ย ฮัลโหล สวัสดีครับพี่
จ้า พอดีอันเพิ่นโทรมาส่งของซั่นเก็เลยรับก่อน
โอ้ ได้ครับ ครับ ครับ ครับ
จ้า จ้า
คือ
อยู่บ้านปากช่องนี่ ฮู้จักไอ้เพชรบ่
เพชรได้ ฮู้จักบ่
ยายเพชร เพิ่นสิบ่ฮู้แหละเนาะ
โดย
มันมีหลายคน
ถ้ามาเป็นเขยบ่ฮู้แหละ
โดย ผมมาเป็นเขยนี่ ลูกสาวเพิ่นนี่ ลูกสาว
สบายดีพ่อ
หวัดดี หวัดดี
โดย
เอาไปเบิ่งอันติดต่อให้แล้ว โอ้ ติดเจ้าใดก็บ่ผ่านจักเทื่อเนาะ
โดย โดย เดี๋ยวสิเป็นธุระให้พ่อ บ่ยากนะพ่อ ไก่ เรื่องซ่อยเหลือนี่บ่มีปัญหา ไก่อยู่ครับ อยู่ใกล้หรือสะดวกนี่ ไก่เฮ็ดให้ได้เบิดครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ติดต่อให้ โอ้ หลายปีเลยเนาะ
ครับ ครับ
ไปก็ไปยาก
ยากอีหลีเลยครับ
บุญบั้งไฟอยู่บ้านซะเด้
โอ้ ครับ
มันก็เลยพ่อแล้วให้ลูกเฮ็ดให้เบิ่งดูซะดอก
โอ้ ครับ ตอนนี้
บั้งไฟอะนะ
ตอนนี้พ่อไปมีลูกกัน ลูกอยู่พุ้นนั่นจักปีแล้วครับ ลูกอยู่
โอ้ 26 20
ป๊าด
25 ปี
โอ้ ครับ ครับ ครับ
แต่บ่ทันได้เมียน่ะ มันแต่อายุ 18 ปี คิดเบิ่งได้มัน 50 กว่าปีแล้ว
โอ้ ตอนนี้พ่อป๋องอายุจักปีแล้ว
ฮะ
พ่อป๋องอายุจักปีแล้วตอนนี้
50 กว่าปีแล้ว
โอ้ ครับ
ถ้าไปบ้านหาน้ำเขารู้จักหมดละ
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปฮอด ถ้าได้ติดต่ออาหนิงกับอาอึ่ง เดี๋ยวผมสิโทรหาพ่อเด้อ ครับ ครับ
จ้า ถ้าสมมุติว่าติดต่อทางพุ้นได้ ถ้าลาวสิไปเล่นบ้านจังซี่ไปได้บ่ มาอยู่นี่ลาวบ่มีใบถูกต้องแหม บ่ได้พาลาวไปเฮ็ด
โอ้ สิมาเล่นอยู่ลาวนี่บ่ครับ บ้านลาว
จ้า
ได้
ถ้าลาวสิข้ามไปเล่นนำพี่น้องลาวอะ
ได้ ได้ครับ เฮ็ดใบอนุญาตมาก็ได้อยู่ครับ บ่เป็นหยัง ได้อยู่ครับ เฮ็ดใบอนุญาตชั่วคราวนะ ได้ครับ ได้
จ้า
มัน
พอมาอยู่นี่ก็พาลาวไปต่อเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ไปต่อซั่นเด้ มันแพง บ่มีเงินไปต่อ ก็เลยตัดขาดไปหลายปีแล้วล่ะ
โอ้ ได้ ได้ครับ ได้ บ่เป็นหยัง คันลาวเป็นคนลาวนะ คันลาวเป็นคนลาวนะ บ่ยากครับ คันลาวเป็นคนลาวนะ
จ้า จ้า
ครับ
ติดต่อจังใด ติดต่อให้แหน่เด้อจ้า
ครับ แม่น่ะเป็นคนชัยภูมิเองบ่ครับ นี่เจ้า
จ้า แม่ แม่ลาวอยู่ชัยภูมินี่ล่ะ
โอ้ ครับ ครับ
ตอนนี้แม่ลาวไปทำงานอยู่เกาหลี
โอ้ แล้วพี่นี่เป็นคนจังหวัดไหนครับพี่
อยู่ชัยภูมิ ร้านลูกกับแฟนเก่า
โอ้
พ่อป๋องมาเลย
โอ้ ครับ ครับ ครับ
จ้า
อยู่บ้านคอนสวรรค์ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ
โอ้ บ้านคอนสวรรค์ อำเภอคอนสวรรค์เนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวเป็นธุระให้เด้อครับเด้อ บ่ยากครับ
จ้า จ้า
ครับ สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวติดต่อหาใหม่ ครับ ครับ สวัสดีครับ ว้าย มื้ออื่นนี้ได้แล้วพี่น้อง สิได้ไปแล้วพี่น้อง มื้ออื่นนี้ ถ่ายอยู่ ฮะ เอาหยัง
เอาแมง
แมงไส
แมงในสวน สองตัว
เฮ้ย นี่ เอาละคลิปนี้
เอาละพี่น้อง
ภารกิจใหม่
เฮาก็บ่เคยจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ไปตามหาคนแบบนี้เนาะ หากแต่พอดีถืกบ่าวไก่เพิ่นว่างพี่น้องเอ้ย ตลาดก็บ่ได้มีคนปานใดเนาะ บ่าวไก่เพิ่นก็เลยว่าสิไปลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้โทรมาขอความช่วยเหลือเนาะ มันก็อีกอย่างมันก็บ่ได้ไกลพี่น้อง ไกลบ้านเฮาประมาณ 10 กิโลนี่ก็บ่ไกลปานใด แต่มันยากตรงที่ว่าเฮาบ่จักคนเนาะ แล้วเฮาสิไปตามหานั่นแหละ มันสิยากตรงนั้นพี่น้อง เอาละพี่น้อง คลิปนี้ดาวเรืองสิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง